แล้วเพิ่นก็เลยว่าเอาลองอีกเบิ่งกันนะเพิ่นว่านะก็ได้จ้ะ
เขาโต๊ดเต็มๆเลย
เข้าโตดเต็ม
ถ้าแม่นผู้
ผู้หมุนเอาก็สิแม่นค่ะแม่น
หมุนเอา ก็ต้อง
จ้ะ
มีคนถือเนาะ
แม่นจ้ะแม่น
สามกลับที่ขึ้นนะ
แม่นสามกับ
สามกลับ สามกลับหกกลับจ้ะ
สามกลับหกกลับเนาะ
หกกับ
หกกลับแม่น
ครับ เคยเห็นตัวเห็นตนเพิ่นบ่ครับ
บ่ค่ะบ่
เลขมีที่มาเนี่ย
บ่
มีแต่โทรมาบอก
มีแต่เพิ่นส่งมาจั่งซี้ล่ะ
สวัสดีครับป้าเตือน
ค่ะ
สวัสดีครับอ่ะ
มาตามสัญญาเหรอนี่ เพราะว่าหมู่วานนี่มาตามป้าเตือนเนาะ
มาตาม
จ้าแม่น
เลขได้เลขความฝันแต่ว่าป้าเตือนบอกเรื่องว่าเลขมีที่มา
จ้ะ
งวดที่แล้วเพิ่นให้อันไหนก็
692
692แต่ว่า บ่ได้ออกคลิปให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่า มาตามนั่น ป้าเตือนบอกว่าเพิ่นบ่ปล่อย
บ่ปล่อยค่ะเพิ่นก็ส่งมาให้ช่วงใกล้ๆเวลาไอ้สิเบิดเวลานะคะ
แต่ว่าเพิ่นส่งมาให้ป้าเตือนนี่เป็นส่วนตัวเนาะ
จ้ะ แม่น แม่นถึงส่วนตัว
เพิ่นมานะครับป้าเตือน
เพิ่นก็ว่าลอง
ก่อนเพิ่นสิปล่อยมาไหนก็
นะ
เอาไปยังก็
อันใดก็
เพิ่นว่าจังไดก็เอาไปปลดหนี้ว่าติ
เอาไปปลดหนี้เพิ่นว่า เอาไปปลดหนี้ เพิ่นว่า
เสียดายบ่ได้
จ้ะ
ออกคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่แล้วเนาะ
แม่นเอาชุดนี้ไปปลดหนี้เลยป้าซั่นว่า
เอามาจังไดก็เอาชุดนี้ไปปลดหนี้
ป้า แม่น
692
แม่นชุดเดียว
มันออก
692 มันออก962
มันออก 962 แม่น
962
ป้าเตือนถือโต๊ด
ถูกโตดค่ะ จ้ะ FC เพิ่นก็ถูกนำหลายคนอยู่ค่ะเพิ่นโทรมา
โอ้ผู้เพิ่นโทรมาถาม
แม่นเพิ่นก็ได้ผู้ละ100ผู้ละ50อยู่ค่ะ
โอ้
จ้ะ
แสดงว่ามีทุนเติบตัวนี้เนาะ
จ้ะ
อ๋อ
แต่ว่ามันก็จ่อมือเนาะ
ครับ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นปล่อยเพิ่น
ผู้ เพิ่นให้มาจ่อเวลานำจ้ะ
ครับเพิ่นมักสิปล่อยบ่
แม่น
ก่อนมือหนึงก็
จ้ะ
มือหวยออกเลยเพิ่นมักสิปล่อยแบบนั้น
แม่นค่ะแม่นเพราะว่าเพิ่นก็หลุดหลายงวดหากันเอา
มัน
จักเพิ่นได้มาแต่ไสเราก็บ่รู้เนาะค่ะ
เสียดายหม่องบ่ได้ออกคลิปให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าเพิ่นมักจะปล่อยให้นี่ก็มือหวยออกจังซี่เนาะ
แม่น แม่นจ้ะ
แล้วก็ก่อน
มันก็บ่ทันเวลาเนาะค่ะเนาะมันบ่ทันเวลา
แม่น เวลามาถ่ายทำก็ตัวที่ไปลงคลิปตัวที่ไปตัดต่อเนาะมันก็
แม่น
บ่ทัน
จ้ะ
เพิ่นส่วนมากเพิ่นจะให้มาจากชุดครับ
งวดนี้เพิ่นก็ได้สองชุดค่ะ
งวดก่อนแต่ละงวดนี่เพิ่นให้เท่าละจากชุดคือเท่าละจากตัวครับ
ชุดเดียว
ชุดเดียวแล้วบ่
แม่นชุดเดียวก็ตัดเอา
สามตัวนะ
แม่น
ให้มาสามตัวหางเดียวเลย อ่ะงวดนี้
เดี๋ยวนี้เพิ่นว่าจะปล่อยอยู่เนาะ
แม่นค่ะ
เอาพี่น้องพอมีเวลาอยู่เพราะว่าเหลือเวลาอยู่
ชุดนี้งวดนี้ก็สามตัวชุดเดียว
ตามตัวชุดเดียว
ก็สองตัวสองหางค่ะ
เอ้างวดนี้มีสองตัวพร้อม
มีสองตัวพร้อม
จ้ะแม่น
เตรียมตัวเตรียมจดเด้อพี่น้องเด้อ
เตรียมพิมพ์ เตรียมจดไปพร้อมๆกันนี่แหละเอาป้าเตือนบอกเลยครับผมจะเขียน
936ค่ะ
โอ้บาน
บ่หนีเที่ยเนาะอันหกนี่เนาะ
แม่น
หกวันนี้สิ
จ้ะ
โอ้งามนี่แหละเนาะ เนาะ
936
936 963 369
จ้ะ
ครับ
เฮาก็ไปแยกออกเป็นกลับหัวก็ได้เนาะ636เนาะ
ครับ
แม่น
ให้เพิ่นไปตัด
ให้เพิ่นไปกลับเอาที่หลังพลิกแพลงเอาเนาะค่ะเนาะ
ปัญหามันเบิ่น6เนี่ยติปัญหามันหามเนาะ
เออแม่น
ปัญหา
จ้ะ
939หรือเป็น636เนาะ
แม่นให้เพิ่นพลิกแพลงเอาตัว
ให้เพิ่นพลิกแพลงเอาเองเด้อ
จ้ะใส่หัวเอาเด้อค่ะเด้อ
ครับใส่หัวกุจี้นี่ล่ะ
เออ ใช่หัวเรา
ดวงไผดวงมัน
เอา
ดวงไผดวงมันไผพิจารณาเอา
ค่ะ ค่ะสองตัวเนี่ย36 63 16 61ค่ะมีแค่นี้แหละ
เอา3663ก็ซ้ำตัดออกจากสามตัวนี่ต้น
แม่นก็ตัดออกจากนั้นจ้ะ
ก็มี618กูหมู่
มี618ก็มู
16 ค่ะแม่น จ้ะ
เขียน36ตัวกลับก็ต้องเขียนดอกแล้วก็เขียน16แค่นั้นเนาะ
แม่นค่ะแม่น
36แล้วก็
16
16แค่นั้น
จ้ะแม่น
อันนี้ตามที่เพิ่นบอกมาบ่ครับ
แม่นค่ะแม่น
นี่เขาเขียนทางใต้16บ่เลยนะ <laughs> ว่าเครื่องปิ้นนี่
แค่นี้ละ16
ว่าข้างหน้าเว้นไว้ย่างหลายว่าเครื่องปิ้นเนี่ย เว้นไว้เครื่องอย่างเครื่องปิ้นเนี่ย
ว่าที่เอา93ให้เพิ่นนำนี่ไหม
ฮะ93อ่ะ เอาก็ตัดไปข้างล่างเลย
เอาบ่เนี่ย
เอา
93นี่ไหม
เขียนไปเลยเอา
เอาโลดจ้ะลางคนเพิ่นก็ตัดบ่เป็น
เอาตัดให้เพิ่นโลด
ก็โทรมาถามอีก <laughs> เพิ่นก็สิโทรมาย้ำอีก
เนาะ
เอาบาท
เอาวงกลมให้เพิ่นเล่นน่ะวง
36
กลม 3ตัวนั่น
วงกลม 36เนี่ยเอาไว้กลางต้น
จ้ะแม่น
วงกลม3ตัวเลย
ฮะ
อันตีกรอบเลยสี่เหลี่ยมนั่น3ตัวนั่น ตีกรอบสี่เหลี่ยมเลย เอาพี่น้อง936เด้อพลิกแพงเอาเองเด้อ อาจจะเป็น636อาจจะเป็น939ก็ได้
แต่ว่าเพิ่นมีตัวเน้นมาให้บ่ป้าเตือน
36ค่ะ
อ๋อ36เนาะเอา
จ้ะ
เน้น36บ่หนีไปใส่6นั่น ซื้อเบิดปีรถ6นั่น เอาชูให้พี่น้องเพิ่นสิฟ้าได้ไปซื้อ
ชูได้แล้วเพิ่นสิบ่ทัน
มันสิบ่ทันเอา นี่แคป
นี่ เลขมีที่มานะครับเลขมีที่มา ป้าเตือนแผงพระ3ตัว เม็ดเดียว936อัน9336นี่ก็ซ้ำตัดมาจาก3ตัวนั่นแหละแต่ว่ามีแปลกๆก็มู่ก็คือ16
แมน
ตัวเน้นๆก็ตามที่วงให้เนาะ
จ้ะ
วงสีแดงๆนี่ครับงวดวันที่1พฤศจิกายน2567นะครับ นี่แค่นี้นะครับตัวเลขส่วนมากเราเพิ่นไม่ได้ให้หลายตัวติ
เขียนเบอร์โทรให้เราเนี่ยเขียนตั้งแต่เห็นไหม
เบอร์โทรป้าเตือนบ่
เบอร์โทรเด้อเบอร์โทรป้าเตือนนะครับ 080 164
0 8
0730นี่
164
0730
0730 อ่ะอันนี้เป็นเบอร์โทรป้าเตือนเนาะ
ครับ
บ่แม่นเบอร์โทรนั่นเด้ เพิ่นบ่ให้ตกอันนั้น เพิ่นบ่อนุญาตเนาะ เอาเบอร์โทรป้าเตือนจังได๋ถ้างวดหลังถ้าเพิ่นว่าบ่ปล่อยหาเพิ่นปล่อย
ปัญหาเขาบ่ได้มาตามเขาตามมาทันสินะ
ช่วง แม่น ก็โทรถามป้าเตือนเอาก็ได้เนาะ
ครับ
ถ้างวด ต่อไป เบอร์โทรป้าเตือนก็0801640730
ส่วนมากก็ตามมาทันนะป้าเตือนเนาะคนสุดท้ายนะครับ
แม่น แม่นค่ะโค้งสุดท้าย
เพิ่นก็ปล่อย
ครับ
ถือว่าปล่อยช้าเนาะมันบ่ทัน
แม่นจ้ะ
เวลาเฮาสิให้พี่น้องเบิ่งก็บ่ทันถ้าจังได๋ก็ให้โทรหา
ครับ
ป้าเตือนเนาะเลขมีที่มานะครับหรือว่าจะถาม
จ้า จ้า
ตัวเลขความฝันป้าเตือนหรือว่าตัวเลขอัน ที่ป้าเตือนเคยให้ถือเรื่อยๆก็โทรเบอร์นี้ละเนาะ
เบอร์เดียวนี่แหละค่ะ
มีเบอร์เดียว
จ้ะ
ครับผม เอาสุดท้าย
สำหรับตัวเลขมีที่มาก็ เพิ่งจะให้เป็นง
แม่น
วดที่แล้วเป็นงวดเป็นแล้วงวดแรกเนาะ
แม่น
หลังจากพักไปหลายงวดแล้ว ก็ถึก3ตัวโต๊ด
โต๊ดโต๊ดถึกโต๊ด
งวดนี้ก็ให้มา
จ้ะวันนี้เพิ่นก็ให้มาลองอีกจักเบิ่ง
ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จ้ะ
963พี่น้องก็ลองเอาไปพิเคราะห์พิจารณาเบิ้ง
ขอบคุณ
ตัวเลขถูกอกถูกใจก็นำไปหยิบจับกับสลากกินแบ่งในวันที่1พฤศจิกายน2567นะครับขอให้ท่านโชคดี นะครับผมขอบคุณป้าเตือนมากๆครับ
ขอบคุณป้าเตือนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม